ท่ามกลางปัญหาทางเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆ ก็พยายามแข่งขันกัน เพื่อคุมพื้นที่สัดส่วนของตลาดให้ได้มากที่สุด กลยุทธ์ต่างๆ ถูกนำขึ้นมาใช้ เพื่อหวังสร้างความเชื่อมั่น และมั่นคงให้กับธุรกิจของตน จุดประสงค์แค่เพียงขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทางเลือกของผู้บริโภค และใจกลางเมืองนครสวรรค์แห่งนี้ ร้านบ้านดาวเทียมที่ตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นของวัดคีรีวงศ์เป็นอีกหนึ่งร้านในเมืองใหญ่ที่โดนผลกระทบทางธุรกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บัณฑิตแซ่ลู่หรือช่างช้าง จะมีวิธีการรับมือกับปัญหา และดำเนินธุรกิจของเขาต่อไปอย่างไร เราไปพูดคุยกับเขากันค่ะ
ช่างช้างนะครับจากร้านบ้านดาวเทียมนครสวรรค์นะครับตรงข้ามกับทางขึ้นเขาวัดคีรีวงศ์นะครับไปฝึกงานกับพี่ชายที่เกาะช้างนะครับก็อยู่กับพี่ชายทำจานดาวเทียมทำเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับก็อยู่ประมาณสองปีครับที่ผมเลือกธุรกิจดาวเทียมก็เพราะว่าผมมองเล็งเห็นตลาดแล้วว่าหนึ่งจานดาวเทียมเนี่ย มันน่าจะติดกันทุกบ้านอยู่แล้วนะครับในอนาคตถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีบางส่วนที่ใช้หนวดกุ้งก้างปลาอยู่ด้วยคนก็ต้องการช่องรายการเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นจานดาวเทียมน่าจะตอบสนอง ในช่องในเรื่องของช่องรายการได้มากกว่าครับมันก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าตลาดมันก็เริ่มเติบโตเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับปัญหาแรกที่เจอนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของช่างเล่การติดตั้งที่ ราคาถูกต่ำกว่ามาตรฐานสำหรับการรับมือปัญหานี้ก็คือหนึ่งเราก็ต้องเซตทีมงานเราให้ได้มาตรฐานก่อนการใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับก็เลยทำให้ลูกค้ามีความน่าเชื่อถือติดตั้งกับร้านอื่นทั่วๆไปที่ไม่ใช่จากร้านบ้านดาวเทียมนะครับอาจจะได้ราคาต่ำกว่าต่ำกว่า สองร้อย สามร้อย อย่างเงี้ยครับแต่ว่าคุณภาพของสินค้าอาจจะเอาสินค้า อย่างเช่นสายอย่างเงี้ยไม่ได้มาตรฐานเท่ากับของทางร้านเรานะครับร้านเราจะใช้เป็นของ พี เอส ไอ ทั้งชุดนะครับติดตั้งก็ติดตั้งโดยมาตรฐานยึดฐานแข็งแรงส่วนของจานดาวเทียมที่มองว่าตลาดตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ เต็มหรือว่าอยู่ยากแต่ผมมองเห็นโอกาสแล้วคือเราเสนออย่างอื่นไปได้อย่างเช่นทำควบคู่ไปด้วยอย่างเช่นกล้องวงจรปิดสายแลนอะไรพวกนี้ครับเราก็นำเสนอได้หรือเกี่ยวกับในเรื่องของไฟเบอร์ทางร้านเราก็ทำไม่ใช่เฉพาะจานดาวเทียมอย่างเดียวลูกค้าเข้ามาสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างได้ที่อาจารย์สุพรบอกว่าลูกค้าคือสินทรัพย์นะครับเราก็จะพยายาม สร้างตัวนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าเมื่อใดก็ตามถ้าลูกค้าไม่อยู่กับเราแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจจานดาวเทียมหรือกล้องวงจรปิดหรือว่างานแต่ละอย่างถ้าไม่มีลูกค้าเราก็จะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นมาตรฐานในการดูแลสินค้าของเราก็จะใช้การบริการเป็นหลักนะครับเพื่อที่ดึงดูดลูกค้าให้อยู่กับเราได้นานที่สุดครับคติในการทำงานของผมก็คืออย่าหยุดที่จะเรียนรู้เพราะเมื่อไหร่ที่คุณหยุดเรียนรู้ก็คือคุณหยุดพัฒนาครับ
นี่ก็เป็นการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะคะ บางครั้งเมื่อธุรกิจที่เราทำอยู่นั้น มันอาจจะสะดุดหรือชะงักลง แต่เราก็ไม่ควรหยุดนิ่ง ควรเพิ่มบางอย่างเข้าไปแทนที่ค่ะ เพราะทุกๆอาชีพล้วนแล้วแต่สร้างรายได้ให้กับเราทั้งสิ้น และที่สำคัญนั่นคือการรักษาฐานลูกค้าของเราเอาไว้ให้เหนียวแน่น แม้ไม่เพิ่มมาก แต่ก็อย่าให้ลดน้อยลงไป เมื่อถึงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเราก็สามารถเดินหน้าธุรกิจของเราได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ แต่กลับกันถ้าเราคิดถอดใจกับสถานการณ์ต่างๆ สินทรัพย์ของเราที่อุตส่าห์สร้างขึ้นมา ก็จะสูญเปล่าไปในทันที สินทรัพย์ที่ว่านี้ก็คือคุณลูกค้าที่คอยอุดหนุนเรามาตลอดนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณคุณบัณฑิตแซ่ลู่ หรือช่างช้างที่เป็นแบบอย่างทางแนวคิดดีๆ ให้กับเพื่อนช่างคนอื่นๆด้วยค่ะ แม้ว่าเราจะมีสินค้าที่ดีและบริการที่ดี แต่ถ้าเราไม่มีลูกค้า เราก็คงอยู่ไม่ได้หรอกครับ บัณฑิตแซ่ลู่